งานฉลองศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุจิกนะครับที่ สวนสาธารณะเทศบาลตำบลกุจิก เข้ามาในงานนะครับจุดเช็คอินเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับของงานนะครับสูงเนินบ้านฉันครับเก็บบรรยากาศ งาน ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุจิกนะครับ กุจิกเมืองกีฬามีการแข่งขันกีฬาเยอะแยะมากมายเปตอง ฟุตซอลนะครับบาสเกตบอล วอลเลย์บอล ด้านหน้านะครับจะออกแบบเป็น ประตูชุมพลนะครับเข้ามา สูงเนินบ้านฉันครับวันที่2ของงาน เก็บบรรยากาศของงาน วันนี้ที่ศาลเจ้าก็มี โชว์มังกรนะครับ ของขายเยอะแยะเลยนะครับ มีร้านค้าจำหน่ายสินค้านะครับ มีตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 เลยนะครับ 29 ธันวาคม 2566 สูงเนินบ้านฉันครับ บรรยากาศวันที่2ของงานนะครับคนเยอะเลย มานะครับมา ใครชื่นชอบกีฬามีวอลเลย์บอลตะกร้อ บาสเกตบอลเปตอง มาหาซื้อของกินกันครับของกินเยอะแยะเลย ร้านค้ามี2ฝั่งถนนเลยนะครับ มีเวทีกลางการแสดง วันนี้มีโปงลางโรงเรียนระดม หมอลำจากด่านขุนทดนะครับ ชิงช้าม้าหมุนก็มีนะครับ ไส้กรอกเจ้าอร่อย ไม่พลาดทุกงาน จุดเช็คอินเยอะแยะเลยนะครับมีของเล่น ชิงช้าม้าหมุน สวัสดีปีใหม่ เช็คอินกันนะครับมีสนามตะกร้อ ชิงช้าม้าหมุนเวทีกลาง สืบสานรักษาต่อยอดนะครับโครงการดีๆนะครับ ของเทศบาลตำบลกุดจิกนะครับ
ชุดอื่นๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูการแสดงในชุดต่อไปนะคะ เป็นการโชว์วงของพวกเรานะคะ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านปรบมือต้อนรับการโชว์วงค่ะ